ยินดีต้อนรับกลับสู่ Battle Beast Thailand ช่องที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับสุดยอดเครื่องจักรสงครามจากทั่วโลก และวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในรถถังที่ทรงพลังที่สุดในสนามรบยุคใหม่ของเอเชีย นั่นก็คือ VT4 หรือ MBT 3000 จากประเทศจีนรถถังรุ่นนี้กำลังได้รับความสนใจในระดับนานาชาติ และกลายเป็นหนึ่งในกำลังรบหลักของกองทัพบกไทยในปัจจุบัน ปี 2026 VT4 ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเป็นยานเกราะต่อสู้ที่ล้ำสมัย ทั้งในด้านอานุภาพการป้องกันและเทคโนโลยี เริ่มต้นกันที่พื้นฐานกันก่อน VT4 เป็นรถถังหลักยุคที่ 3 พัฒนาโดยบริษัท NORINCO หรือ China North Industry Corporation โดยออกแบบมาเพื่อการส่งออกเป็นหลัก โครงสร้างพื้นฐานของมันมาจากรถถังไท 99A ของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนแต่นำมาปรับให้เหมาะกับลูกค้าต่างประเทศ แม้จะเป็นรุ่นส่งออกแต่ VT4 ไม่ใช่แค่ของลดสเปค แต่มันคือรถถังสมรรถนะสูงที่สามารถแข่งขันกับรถถังของชาติตะวันตกและรัสเซียได้อย่างสูสี ทั้งในด้านประสิทธิภาพและราคา ประเทศไทยเป็นหนึ่งในลูกค้าหลักของ VT4 โดยกองทัพบกไทยได้สั่งซื้อเพื่อทดแทนรถถังรุ่นเก่าอย่าง M41 Walker Bulldog และปัจจุบัน VT4 ได้กลายเป็นหัวใจสำคัญของกองพันเกราะของไทย ในปี 2026 รถถังรุ่นนี้ได้ถูกบูรณาการอย่างเต็มรูปแบบในยุทธศาสตร์ป้องกันประเทศ มาดูเรื่องขุมพลังกันบ้าง VT4 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จ 1,300 แรงม้าขับเคลื่อนรถถังหนัก 52 ตันให้สามารถทำความเร็วสูงสุดประมาณ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีระยะทำการราว 500 กิโลเมตร ตัวเลขเหล่านี้อาจฟังดูธรรมดาแต่สำหรับรถถังที่หนักขนาดนี้ความเร็วและความคล่องตัวขนาดนี้ถือว่าโดดเด่นมากมันสามารถข้ามคูดินปีนเนินชันและวิ่งในสภาพภูมิประเทศที่โหดร้ายได้อย่างสบาย ไม่ว่าจะเป็นป่าทึบในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือทะเลทรายตะวันออกกลาง อาวุธหลักของ VT4 คือปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะความเร็วสูง กระสุนระเบิดแรงสูง และยังสามารถยิงขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรถถังผ่านลำกล้องได้อีกด้วยนั่นหมายความว่า VT4 สามารถยิงทำลายเป้าหมายที่อยู่ไกลถึง 5 กิโลเมตรได้อย่างแม่นยำระบบออโต้โหลดช่วยให้ไม่ต้องใช้พลประจำรถถึง 4 คนเหลือเพียง 3 คนได้แก่ผู้บังคับการพลยิงและพลขับทำให้ความเร็วในการยิงและความคล่องตัวในสนามรบเพิ่มขึ้นอย่างมาก ในด้านเกราะป้องกัน VT4 ใช้ชุดเกราะคอมโพสิตแบบแยกส่วน ป้องกันได้ทั้งกระสุนเจาะเกราะและอาวุธระเบิดแรงสูง และยังสามารถติดตั้งเกราะระเบิดเสริม เอราเพิ่มเติมเพื่อเสริมการป้องกันได้อีก ปี 2026 NORINCO ได้อัปเกรดระบบเกราะโดยใช้วัสดุนาโนเซรามิกและแผงเกราะตาข่ายเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการป้องกันจาก RPG และขีปนาวุธต่อต้านรถถัง VT4 ที่ใช้งานในไทยหลายคันมีการติดตั้งเกราะเอราแบบล้ำสมัยเพิ่มความอยู่รอดในสภาพแวดล้อมการรบแบบในเมือง จุดแข็งอีกอย่างของ VT4 คือระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำสมัย มีระบบควบคุมการยิงแบบคอมพิวเตอร์ พร้อมกล้องตรวจจับความร้อนทั้งสำหรับพลยิงและผู้บังคับการ ทำให้สามารถรบได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ไม่ว่าจะเป็นฝนตกหมอกหรือฝุ่นตลบระบบ Hunter Killer ก็เป็นอีกจุดเด่นที่ผู้บังคับการสามารถหาตำแหน่งเป้าหมายใหม่ได้ ในขณะที่พลยิงกำลังโจมตีเป้าหมายเดิมอยู่ ช่วยลดเวลาตอบสนองและเพิ่มประสิทธิภาพการต่อสู้ ภายในตัวรถระบบการสื่อสารและการรบเชื่อมต่อถึงกันแบบดิจิทัล รองรับการเชื่อมต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์กับศูนย์บัญชาการและหน่วยรบข้างเคียง มีระบบนำทางดาวเทียมและระบบถอดรหัสสื่อสารในปี 2026 ระบบการประมวลผลได้รับการอัปเกรดให้ตอบสนองไวขึ้น ลดระยะเวลาตั้งแต่การตรวจพบศัตรูจนถึงการยิงจริงให้สั้นลง ซึ่งในสงครามสมัยใหม่วินาทีเดียวก็เปลี่ยนผลลัพธ์ได้ ด้านการป้องกันเชิงรุก VT4 มีตัวรับสัญญาณเลเซอร์ที่แจ้งเตือนหากถูกเล็งด้วยเครื่องวัดระยะหรือระบบนำวิถีของศัตรู หากถูกตรวจจับระบบจะสั่งยิงระเบิดควันเพื่อพรางตัวทันที บางเวอร์ชั่นยังมีระบบ Soft Kill ที่สามารถรบกวนหรือหลอกล่อขีปนาวุธนำวิถีของฝ่ายตรงข้ามได้อีกด้วย หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมประเทศไทยถึงเลือก VT4 คำตอบคือความคุ้มค่าสมรรถนะและความพร้อมในการส่งมอบที่รวดเร็ว นอกจากนี้จีนยังเสนอการฝึกอบรมการสนับสนุนด้านอะไหล่และระบบซ่อมบำรุงอย่างครบถ้วนซึ่งเป็นจุดแข็งที่ประเทศอื่นอาจให้ไม่ได้ ในปี 2026 กองทัพบกไทยได้จัดตั้งหน่วยรถถัง VT4 หลายกองพันและมีแผนจัดซื้อเพิ่มเติมรถถังเหล่านี้ได้เข้าร่วมการฝึกซ้อมทั้งในประเทศและกิจกรรมความร่วมมือระหว่างประเทศ มีบทบาททั้งในภารกิจลาดตระเวนชายแดน และการฝึกในสภาพสนามรบเต็มรูปแบบ ลูกเรือที่ใช้งาน VT4 ส่วนใหญ่ให้ความเห็นในเชิงบวกโดยเฉพาะในด้านความแม่นยำของระบบยิง และความสะดวกในการควบคุม แม้หลายฝ่ายจะวิจารณ์ว่า VT4 ยังไม่มีประสบการณ์รบจริงเท่ากับรถถังจากอเมริกาหรือรัสเซีย แต่ในปัจจุบันประเทศที่ใช้งาน VT4 เริ่มมีมากขึ้นเช่นปากีสถานไนจีเรียและเมียนมารถถังรุ่นนี้จึงเริ่มได้รับการทดสอบในสภาพจริงและภูมิประเทศที่หลากหลายมากขึ้น และที่น่าตื่นเต้นคือ VT4 มีการอัปเกรดอย่างต่อเนื่องรุ่นใหม่ในปี 2026 มาพร้อมกล้องรอบทิศทาง 360 องศาระบบป้องกัน NBC และชุด Power Pack แบบถอดเปลี่ยนเร็ว ที่ช่วยลดเวลาในการซ่อมบำรุงอีกทั้งยังรองรับการเชื่อมต่อกับโดรนลาดตระเวนและระบบ AI ในอนาคต สรุปแล้ว VT4 ไม่ใช่แค่รถถังแต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การเข้าสู่ยุคใหม่ของสงครามยานเกราะสำหรับประเทศไทยมันคือตัวแทนของความทันสมัยความแข็งแกร่งและการเตรียมพร้อมรับมือภัยคุกคามทุกรูปแบบ ทั้งในและนอกประเทศ คุณคิดอย่างไรกับ VT4 บ้าง คิดว่าใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับกองทัพไทยหรือไม่ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Battle Beast Thailand สำหรับคลิปเจาะลึกสุดยอดอาวุธสงครามจากทั่วโลก เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ